ร่วมทางสังคม เนื่องจากมีความไม่สมบูรณ์พร้อมด้านร่างกาย จิตใจหรือสังคม และมีความจำเป็นเป็นพิเศษ
ร่วมนำการเปลี่ยนแปลงเพื่อการเข้าถึงโดยสะดวกถ้วนหน้าสู่โลกใหม่หลังโควิด สิบเก้า อย่างยั่งยืน บริการให้คำแนะนำด้านการศึกษาของคนพิการ กิจกรรมนันทนาการมีการจับฉลากร่วมงานในวันนี้ประกอบด้วยคนพิการ ตัวแทนคนพิการ ผู้ดูแลคนพิการ ผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐเอกชน ผู้แทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธานให้เกียรติมอบช่อดอกไม้ให้แก่คนพิการต้นแบบของจังหวัดตรัง มอบเกียรติบัตรแก่คนพิการตัวอย่างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนเก้าคน
สาม นางสุกล
ขอขอบคุณทุกท่านนะคะลำดับต่อไปค่ะท่านประธานนะคะจะเป็นประธานมอบใบอนุญาตศูนย์บริการคนพิการทั่วไปจำนวนหก ค่ะขอบคุณค่ะ ลำดับ
สอง องค์การบริหารส่วนตำบลละมอ
ตลอดไปอย่างแน่นอนนะครับก็ฝากท่านในเรื่องของกิจกรรมต่างๆหรือความช่วยเหลือฝากท่านผู้แทนหรือว่าพี่น้องคนพิการที่เป็นผู้นำองค์กรคนพิการการที่มีการ จ้างแรงงานด้านคนพิการดีเด่นด้วยอันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับของสถานรางวัลในวันนี้นะครับสุดท้ายสุดท้ายนะครับขออนุญาตวันนี้จริงอยากจะพบปะพวกเรานั้น ให้พี่น้องคนพิการทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีกำลังกายกำลังใจที่
การคนพิการสากลค่ะ ร่วมกับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
ในลำดับนี้นะครับท่าน สี่ สาม สอง หนึ่ง สาม นายประทีปเพชรหิน นักร้องของเราเมื่อตอนเช้านะครับ จะรับมอบไม้เท้าจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับ สี่ นายธีรยุทธ์โสด
เป็นตู้เย็นนะคะรางวัลเป็นตู้เย็นค่ะ
กดเลยครับท่าน
ชิ้นที่หนึ่งนะคะหมายเลขสามหกสองเจ็ดค่ะ
สามหกสองเจ็ด
ค่ะ หมายเลขสองสองสามค่ะ
การแสดงชุดนี้ชื่อว่าบ้านเกิดเมืองนอนนะครับอีกสักครู่หนึ่งตอนนี้บนเวทีเหลือ